นมัสการเทพพระเชื่อเมืองพระรักเมืองพระสยามเทวาธิราชยะวะโตนังเทวะโตนังสาธุโน พร้อมเจ้าพ่อหลักเมืองทุกจังหวัดของประเทศไทยให้ประสบความสำเร็จอีกว่าประมังโหตุโคนายังสัพพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังโอมเทวรามจักสัมปันโนมหาราชามหาราชาบุมเพวาโสกตาปุรานังตุมเหติอริยสัจจังอิเมนาบุญญากาเมนอุปชานาโสอตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววะทิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาธมหาบวงสรวงบูชาอุปัตตวาธมหาบวงสรวงบูชามหาพรหมาคมามิหังคันเตปาโมกยันโตจุติมาจุติเทวยังอุปัตตวาเดชวาโสอตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววาทิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะอันเตเดชบรมีโสมหาโสบุมเพวโตบุมมานังเทวานังโหตุ
ได้เลยได้เลยที่มาที่ไปเป็นไงบ้างคะหนังเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ ก่อนอื่นก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณทาง ช่องเจ็ดสีนะครับที่ อนุญาตให้นักแสดงพระเอกนางเอก และก็นักแสดงผู้มีความสามารถ มาแสดงภาพยนตร์ในเรื่องปอบดิบดิบ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม เรื่องนี้นะครับ
ค่ะคือคือมันมันเกี่ยวกับอะไรคะปอบแล้วมันมีเผามีระเบิดอะไรเต็มไปหมดเลย
คือมันเป็นปอบอะไรลูก มันถึงดิบดิบ
ดิบมากนะคะ
ดิบมากลูก ระเบิดภูเขาเผากระท่อมด้วย
เออค่ะ มองกล้องรวมๆ
กล้องไหนลูก
กล้องก็รวมๆอ่ะ
กล้องไหนดีอะป๋าเยอะไปหมด
คือมันเป็นยังไงครับพอ
เนื้อเรื่องมันประมาณ
เสียงเสียงพี่แจ็คเขามีเสน่ห์ป๋าหลงคนเดียว
เล่นไหมเล่นไหมเป็นปอบ เป็นปอบ จริงๆจริงๆมันเป็นปอบแบบไหนครับให้เล่าเรื่องย่อนิดนึงครับ
อ่าก็เป็นปอบสนุกสนุก นะลูกนะ อ่าไม่ได้เป็นปอบดุร้ายอะไรมากมายแต่ว่ามีกลิ่นไอของของปอบอยู่ แล้วก็เราได้แม่หน่อย นะครับเป็นนักแสดง ปอบจริงๆมาแสดงด้วย แล้วก็เราได้นี่ได้พี่แชป นะครับได้น้องเพลงนี่ได้ทั้งหมดเลย น้องการอยู่ไหนลูก
อยู่นี่นี่ป๋าป๋ามอง
นี่ลูกสาวลูกสาว นางเอกช่องเจ็ดนะครับ รับรองว่า มาชมกันในโรงภาพยนตร์นะครับสนุกแน่นอนครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงอะคะเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเป็นยังไง
คร่าว
เนื้อเรื่องเอ่อ ผมเปิดประเด็นคือปอบดิบดิบ แต่ว่าโอลิเวอร์บีเวอร์บอกว่า เขางง เขาเลยเติมข้างหลังให้ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม เพราะว่าเขาเป็นลูกศิษย์คุณอาฉลองภักดีวิจิตร นะก็เลยรับรองว่าสนุกแน่นอนครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม
ๆแล้วแล้วพี่เวอร์คือมาเล่นหรือกำกับหรือเผาระเบิด เผากระท่อม
หรือมาทำซี จี
เออไม่มากคือคือจริงๆเดี๋ยวขอ อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นพิเชษโปรดักชั่น
ค่ะ
เห็นหน้าผมแล้วก็เห็นหน้าป้าจริงๆเป็นนายบีเวอร์ฟิล์มอีกแต่คราวนี้เรากำลังเข้ามามุ่งในเรื่องของภาพยนตร์ เราจะ พิเชษโปรดักชั่นเราจะทำหนังตลกรักตลกแอคชั่นตลกหนังดูแล้วมีความสุขดูแล้วยิ้มดูแล้วฮานายบีเวอร์ฟิล์มก็กำลังจะมีโปรเจกต์ภาพยนตร์เหมือนกันซึ่งจะเป็นอีกแนวหนึ่งเหมือนกันคราวนี้เนี่ยผมก็รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ของของของโปรเจกต์นี้ผู้กำกับก็คือคุณพี่บุ๋มประกาศิตนะครับที่จะเข้ามารับหน้าที่กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับภายใต้การ
พี่บุ๋ม
ดูแลควบคุมทั้งหมดก็คือจากป๋าโกพิเชษนะครับนั่นแหละครับ
อืมแสดงว่าความฮาอยู่นี้ก็คือถ้าเป็นเอฟเฟกต์ของเรา
อ่าก็สองอย่างรวมกันต่อยอดจากที่ป้าพูดว่าปอบดิบดิบแล้วทำไมต้องระเบิดภูเขาเผากระท่อมเดิมจริงมาจากหุ้นส่วนก็คือป๋าโก เจ๊ใหญ่แล้วก็เฮียจัวนะครับเขาตั้งโจทย์ว่าปอบอยากจะทำหนังตลกอยากจะทำภาพยนตร์ตลก นะครับคราวนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะปอบ ผมมีระเบิดนะ ผมมีระเบิดผมมีปืน
อืม
ทำยังไงจะเอาของสองอย่างนี้มารวมกันได้ใช่ไหมครับ พอเราได้ปอบเราได้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมแล้วระเบิดภูเขาเผากระท่อมสืบเนื่องมาจากคุณอาฉลองซึ่งเป็นอาจารย์ผมเอง เราจะเอาตลกเอาระเบิดเอาปอบ แล้วยังไงจะยังไงจะจะสามารถที่จะระบุได้ว่าปอบเรื่องนี้อย่างที่ป้าเพิ่งพูดว่าเป็นเป็นปอบสนุก ก็เติมคำว่าดิบดิบเข้าไป มันก็เลยกลายเป็นปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อมหลายคนก็จะทำหน้างงๆหนังอะไรวะ ถูกไหมครับแต่มันก็จะมีรอยยิ้มในเรื่องของคำพูดมันอยู่ตัวหนังเองมันแสดงถึงความชัดเจนเลยว่าหนังเรื่องนี้ตลกเราเคยดูหนังปอบทั้งสิบสามภาคในอดีตมาใช่ไหมครับแล้วเราก็ได้มีพี่หน่อยเข้ามาร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วย หนังก็ต้องการหนึ่งเราต้องการความสนุกสนานเราต้องการคลายเครียดดูแล้วอย่าคิดมากดูแล้วหัวเราะติได้ด้วยไม่ว่ากันนะครับตอนนี้เรายินดีเลยนะครับแล้วก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์ทั้งหมดผมก็เลยรับหน้าที่มาเป็นโปรดิวเซอร์ในเรื่องให้ครับ
แต่ว่าป้าหน่อยก็มาด้วย
มาด้วยลูกมาด้วยมาด้วยแล้วก็เมื่อกี้ที่ลูกถามว่าปอบดิบๆเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นได้เพราะว่าคนรักหนังมารวมกัน
ครับ
อย่างเช่น เฮียจั่วโบแดงนะครับก็ เสนอชื่อ ปอบดิบๆส่วนผมบอกว่าดิบดิบไม่ต้องเอาเอาดิบดิบ แล้วก็นี่ก็พี่สาวเป็นเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ก็บอกว่าแถมท้ายให้หน่อย ก็เลยโยนไปที่โอลิเวอร์ว่า ให้พี่เวอร์แถมท้ายก็เลยเป็น ปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับ
พระนางพระนางค่ะ
ขยับมาตรงกลางครับ
ค่ะ
ตรงกลางหน่อยค่ะ
อะไรแบบ
อันนี้เป็น
เอาเลยเอาเลย
ครั้งแรกเลยนะคะที่มาเล่นแนวนี้
ได้ครับ
ใช่ค่ะจริงๆเป็นครั้งแรกของการที่ได้รับภาพยนตร์ด้วยค่ะแล้วก็ ก็อย่างที่ป๋ากับพี่เวอร์พูดว่ามันจะมีความ comedy ให้ทุกคนได้สนุกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ แอปอะค่ะวิ่งหนีปอบ
ก็ ใช่ครับเป็นเรื่องแรกเหมือนกันครับ
อันนี้เตรียมตัววิ่งหนีปอบหรือวิ่งหนีระเบิด
หรือยังไงเออตัวอย่างคือวิ่งวิ่ง
ไม่รู้จะวิ่งหนีอะไรก่อนเลยระเบิดหรือว่าปอบดีต้องรอดูกันว่าอะไรน่ากลัวกว่ากันหรือหรือจะวิ่งหนีการ
ไม่ต้องหนีหนูก็ได้
จริงๆเราได้เคยดูภาคเก่าๆไหมกับตำนานของปอบ
ใช่ไหมพี่เวอร์
ปอบหยิบปอบ
ได้ดูค่ะได้ดูค่ะ
ก็แม่หน่อยก็เป็น original อยู่แล้วเนาะเขาเล่นมาถึงสิบสามภาคซึ่งสิบสามภาคเนี่ยมีมีพี่โปรดิวเซอร์ที่ทำสิบสามภาคนี้มาร่วม
ใช่
ครับ
ทำเราด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ใช่
สนุกแน่นอน
แล้ว
มีมีมีเรื่องหนึ่งด้วยความบังเอิญด้วยนะครับเนื่องจากว่าเรามาทำเรื่องปอบใช่ไหมครับเราเคยดูบ้านผีปอบใช่ไหมครับน่าจะจำกันได้นะสิบสามภาคที่เราเคยดูกัน
ค่ะ
ด้วยความบังเอิญ คนที่ถ่ายปอบสิบสามภาคนั้นน่ะ ก็มาถ่ายเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ใช
อ๋อ่
มาถ่ายแล้วก็เป็นต้นตำรับพี่หน่อยชอบทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เขาเนี่ยแหละคือคนคิดท่านี้ที่เป็นท่าประจำชาติเราเลยนะเนี่ย สำหรับปอบก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันก็เป็นเรื่องของความบังเอิญนะครับที่ที่จะย้อนได้กลับมามาสนุกสนานด้วย
อ่า ครับ
นั่นแหละครับ
แล้วก็เรื่องนี้ต้องขอแนะนำ ศัตรูของปอบครับผม พี่พล
ครับ
อ่า
อยู่ไหน เจอกับศัตรูปอบผมหน่อย
เป็นหมอผีเหรอคะหรือเป็นอะไร
สวัสดีครับ เป็นเอ่อนายพรานครับนายพรานล่าสัตว์ครับ
ดุไหมคะดุไหมคะ
ไม่ดูครับ
แล้วคุณไปสร้าง วีรกรรมอะไรให้ปอบบอก
ไป
ท่านผู้ชมหน่อย
ไประเบิดระเบิดบ้านปอบครับ
บ้านต่อ ค่ะ
<laughs> คุณไประเบิดก็ทำไมเนี่ย
แล้วแล้วแล้วนี่มันเลยเป็นที่มาของคำว่ามีระเบิดใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
คนก็เผาด้วย แล้วเผาอะไรครับเผาตามชื่อเลย
คุณไปเผากระท่อมเขาใช่ไหม
ใช่ครับป๋า
แต่ไม่เผากระเทยนะ
อืม ค่ะ <laughs>
ยอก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 เอาเป็นว่า อ่ะด้วยด้วยความแบบเวลาร่วมแล้วฝากติดตามนะคะจะได้ดูกันตอนไหนคะป๋า
ได้ครับ
อันไหนฮะ
ฝากติดตามจะได้ดูกันตอนไหนถ่ายทำ
ก็ฝากฝากติดตามด้วยนะครับก็ จะรีบถ่ายแล้วก็รีบ on air เร็วๆนี้ทางโรงภาพยนตร์นะครับ
ปีนี้ปีหน้าหรือยังไงคะ
เอ่อผมคิดว่าปีนี้
ปลายปีนี้
น่าน่าจะข้ามข้ามปี คิดว่าน่าจะปีใหม่ ประมาณนี้
ก็ฝากแฟนๆติดตามเนาะ
ครับก็ฝาก แฟนๆคอหนังนะครับ ติดตามก็ด้วยนะครับปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่า